อืม ทำไมเราถึงปวดหลังขนาดนี้ อะไรทำให้เราปวดหลัง งาน ถ้าการงานทำให้เราปวดหลังเราต้องไม่ทำงานใช่ใช่ใช่ ใช่เราต้องไม่ทำงานเว้ยแล้วเราจะไม่ปวดหลัง จริง พูดจริง ลองดู <laughs> ถ้าเราไม่ทำงานเราก็จะไม่ปวดหลัง อะไรอ่ะ มันฝรั่งพึ่งโปเตโต้บีใช่ไหม มันพยายามเข้าใจมุกอยู่ กำลังพยายามเข้าใจ มันคือมันฝรั่งใช่ไหม มองไม่เห็นด้วย เรามอง มันเพิ่งอ๋อมันเพิ่งเริ่มต้น เฮ้ย เหม่อเลย สนามดาวินชี มันเพิ่งเริ่มต้น อะไร เห็ดหูหนูอันนี้รู้เห็ดหูหนู อันนี้คืออะไรปริศนาดาวินชีเฮ้ยสนุกสนุกเอาอีกเอาอีกเอาอีก ชอบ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  เห็ดหูหนู เฮ้ยเก่งอ่ะเฮ้ยเก่งอ่ะ เฮ้ยเนี่ยให้คนดู entertain เรา จริง เราไม่ต้องหมดแล้วหมดยุคที่สตรีมเมอร์ต้อง entertain คนดูให้คนดู entertain เรา จริงมาปริศนาดาวินชีเริ่ม เริ่มเลยตอนนี้ กุ้งเต้นนี่โคตรเก่งเก่งอ่ะ กุ้งเต้น อย่างไว กุ้งเต้น อะไรอีกอะ ฮะ อันนี้อะไรอะเดี๋ยวนะ ไก่ทอดน้ำปลา ใช่ไหมไก่ทอดน้ำปลา ปลาหมอได้ปะปาก อะ <laughs> อะอะมามา